ยืมห้องหน่อย จะเปลี่ยนเสื้อ ไม่ใช่อีหยัง ยืมห้องหน่อย จะเปลี่ยนเสื้อ ทำไมเปลี่ยนเสื้อเลย มา เอาเปลี่ยนเสื้อกัน ทำไมเสื้อมันแปลกๆแดงไว้ไหม ชุดเลย ระวัง ไม่แดงไป ว่าแต่ ทำไมเรามาอยู่ที่นี่ ที่นี่ที่ไหน ช่างเถอะ เขาไปรวมที่ห้องไหนวะนะ เฮ้ย
อีกแล้ว
เฮ้ยคุณจง
ทุกคนครับช่วยผมด้วย อยู่ห้องผออีกแล้ว
ชุดโคตรน่ารักเลยอ่ะ ก้มก้มก้มหน้าหน่อยก้มหน้าหน่อย อุ้ย
ช่วยด้วยครับ ผมอยู่ห้องผอ
ชื่อในเกม
ซันดิว1234
<laughs>
กดนายอังมาลองสู้อยู่แอนฟอง ดีมากเลย
ตรงนี้
น่า
เห็นตรงนี้สีขาวร้อนมีสีแดงข้างบน โอ้โหเรามอง
ไปเลย
แดง
ปีด
เรามองแค่สีขาวกับสีแดง
มันแหลก
นี่คุณแบ่งชนชั้นกัน นี่ใครเนี่ยใส่หน้ากากเลย ฮะ
เดี๋ยวนะ ไม่รู้ไม่เกี่ยว
แล้วมิเกลอะมิเกลอยู่ไหนอะ
มิเกลลา เริ่มยัง
มิเกลมาประมาณสองทุ่มครึ่ง ธุระด่วน
ข้างหลังขยับมาข้างหน้า
เหี้ยเหยียบจังเลย
อ้าว
หลังขยับมาข้างหน้า
มานะมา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 คุณเคมานั่งดีๆด้วยจะได้เรียกวาเนียมา ไม่ไหวแล้วเจ็บคอเขาเจ็บคอมาก
เช็คชื่อด้วยนะเช็คชื่อด้วยนะมาเช็คชื่อ
มาก เช็คไปแล้วเช็คแล้ว
ไม่ไม่ไม่อันนั้นมันไอ้นี่ไงมัน แค่ของอะไรวะเออของ
ต้องไปออกก่อน
ประชุมอันนี้มันไอ้นี่ในโล
เดี๋ยวเอาพี่เบียร์ออกก่อนแป๊บนึง
ได้
มันต้องใช้ skin
มีใครยังไม่เข้าเซิร์ฟจู
มันต้องใช้ skin ร่วม
ไม่มีใครหลงทางแล้ว
ต้อง โหเยอะจัด
ต้องทำ
โอ้ยมีคนเข้ามาแป๊บนึงอ่ะ
ขี้เกียจเลื่อนจังเลย
ไม่มีใครหลงทางหนูเด็กหนู โอเค งั้นก็ เริ่มละ
ประมาณนี้ เฮ้ยมัน นี่นะประมาณนี้หรอ ประมาณนี้
มาก็ได้ดีใช่ไหมจะได้เริ่ม เริ่มเลยเริ่มเลย โอเค อืม แกมาจะเริ่มเช็คชื่อละ โนว่า นะครับ เค
มันเข้าใจไหมว่า มันทำอะไรหลายอย่าง มันอาจจะ
โซลารี่
ลำบาก
โซลารี่ไม่น่ามา เล
เจ็บขา
คริสตันมาเนาะ ครูด ครูดไม่น่ามาแอนเนต แอนเนตไม่อยู่เนาะอิซูมิลาโจ คิโม คิโมไม่อยู่ มิตะ มิตะไม่อยู่โยชิ
ครับ
โยชิอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่
แชปปี้ แชปปี้ไม่มาแชปปี้ลาเนาะ อลิสอลิสอยู่ไหม อลิสอยู่ครับ อลิสอยู่ใช่ไหม ต่อไปก็ ซออยู่ไหม
ครับเพื่อนสื่อสาร
ไม่อยู่ เพื่อนสื่อสารทางโทรจิตนะเพื่อนบอกว่ามิตะอยู่ครับ อ๋อมิตะอยู่ใช่ไหมได้ได้มิตะอยู่เนาะ ไปมี
ปีปีปี
ว่างมาเล่นโลครับ
ค ณะ
มา
กัน
มาครับ
ช็อกโก้ แล้วก็ พิสเนะ ก็ไม่น่ามา แวน
มาครับ
แวนมาเปล่า
มาครับ
เอาต่อไปเป็น มิเกล
ถ้ามึงไม่ดีเสียงกูกูจะอะไรกระทืบมึงในโอเวอร์เซ
เกลน่าจะมาสายเนาะเลียวตาอยู่ไหม ไอเชียไม่น่าอยู่อลิสก็ไม่น่าอยู่ โอเคครบแล้ว อืม ก็ คือ ตอนนี้ ใครที่ไม่มีคู่อ่ะ ให้ขึ้นมา บนนี้
โอ้โหเจ็บเลย
คนที่มีคู่เหรออาจารย์ ไม่มีคู่ อ๋อไม่มี
ไม่มีเนาะ ไปละ
ใครมีคู่อยู่ข้างล่างนะใครไม่มีคู่ให้ขึ้นมา
ลงไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา
ยืนเรียงแถวเลยเอ้ยอย่า ใช่ อย่าเพิ่งแพ้ภูมินะก็ใครที่ไม่มีคู่ให้ยืนนะยืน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 
อืม
เข้าแถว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  เข้าแถวเรียงมา เรียงมาเรียงมา
มีไม่ใช่เหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางโน้นทางโน้น
ใครตีวะ
เดี๋ยวยืนนะ เรามีของจะให้ แต่คนที่ไม่มีคู่
น่าตบปากมากเลยนะ
แป๊บ เตรียมของสักครู่ คนแรกเป็นใครเอ่ยใช่ไหมเขาจะ
คำพูดเขาดูน่าตบปากมากเลย
เอาไงให้ดีอะ ที่เขานั่งอยู่ก็คือเขาจีบกันเรียบร้อย
อืม
เรื่องนะ คิดออก
อาจจะเปลี่ยนร่างนิดนึงแต่
ว่าจะให้ไหน I give you a carrot
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อตกใจเนื้อไม่ออก
จานเราแครอทให้นะ ไปหาแครอทไม่เจอ แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
หิวหิว
Where is carrot ไม่เป็นไร
โอ้โห
ไม่เจอแครอทไม่เป็นไร พิมพ์แป๊บนึงนะแล้วมันถาม โยเตรียมหยิบในกล่องเลยนะ อุ๊ยเดี๋ยวนะ แล้วก็ให้
ขออนุญาต OC นะ ขออนุญาต
อ่ะ
OC แป๊บนึงก็คือคนอะที่คนที่เขาไปจีบกันในแบบใน Discord อะจะไม่เกี่ยวกับในเกมนะถ้าในเกมคุณยังแบบ ยังไม่ได้จีบกันแล้วก็ยังไม่ได้ปรึกษาตอนในโรงว่าเออจะคบกันจริงๆอะถือว่าพวกคุณยังไม่ได้คุยตกลงใจกันนะตามนั้นนะ ถ้า IC พวกคุณจีบกันแล้วคุยกันแล้วก็อันนั้นแหละตามนั้นก็คือจะมีคู่
เราต้องพี่โจขึ้นมาก่อนนะพี่โจขึ้นมาก่อนนะขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ตามที่กฎบอกอะกฎ Discord บอกว่าไงอะ กฎเซิร์ฟบอกว่าไงอะกฎ Discord กฎเซิร์ฟมันบอกว่าไงบอกว่าห้ามเอา OC กับ IC มาเกี่ยวกันนี่ อยู่ OC ห้ามเกี่ยวกันนี่
นักเรียนโจนักเรียนโจเปิดกล่องได้เลยนะ
ถ้าเกิด
เปิดกล่องเปิดกล่อง
ก็คือว่าถ้า IC เรายังไม่ได้มีคู่ก็ต้องขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ถ้าสมมติว่ายังไม่แบบ สมมติว่า OC อ่ะ คบกับคนคนหนึงอยู่แต่ว่า IC อ่ะคุณยังไม่ได้จีบเขาหรือว่ายังไม่ไปคบกับเขาใน
โอเค
IC ก็คือถือว่าคุณไม่มีคู่นะ
ต้องมานั่งเช็ค skill
ขึ้นไหม ขึ้นเหรอ
กูกระทืบดีไหม
ปิดไมค์ด้วยปิดไมค์
เยี่ยมมาก อ่ะลงไปเลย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  เอาว่านะบอกว่าเอาอะไรแค่บอกว่าดีอ่ะ
ผมยังงงอยู่ว่าหัวม่วงคือใคร
คิดดีๆ ให้คิดดีๆ
โทษ โทษ ขอโทษครับ
แต่ว่าเขาก็
skill
เราขอคิด
โอ้โห
เอานี้ไม่ได้กันเผื่อเป็นคนที่รสนิยมแปลก เอาอันนี้ไว้แก้เหงา
โอ
แล้วก็
้
อันนี้แก้เหงานะอันนี้แก้เหงาอันนี้เอาไว้เผื่อเป็นคนรสนิยมแปลกแล้วก็ให้ค่าขนม
อะไรวะเนี่ย อ๋อ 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 แบบนี้นี่
เอาไป5 บาทไป5 บาท แต่มาก็ได้5 บาทซื้อของได้โอเคครับครับ ละมันละมันละว่าโอเคคนนี้ใครเนี่ย คนนี้ใคร เนี่ยนักเรียนหัวขาวคนนี้ใครอ่ะ
ไม่ต่างปะ
รู้สึกแปลกๆทำไมฉันได้
หัว
ไม่มีใครนักเรียน มิตาเหรอ มิตาไม่มีคู่ ไหมอ่ะ งั้นเอาวันนี้ไปแก้เหงาแล้วมิตา แถมให้สัก อ่ะแถมให้ แล้วก็อ่ะค่าขนม เอาไว้แก้เหงานะ แก้เหงาแปลว่าแก้เหงา ต่อไปเป็นใครเอ่ย โอ้อันนี้คือชุดตัวจริงเหรอ
แวนครับแวน
โอ้ขออังเปา
ไม่ได้ของเปา มันไม่มีเสื้อใส่ เสื้อมันขาด
เอาชุดตัวจีนเลยอ่ะขออังเปาแล้ว
เหมือนเหรอ
อังเปา
เจ้าว่าสั่งไม่เหมือนนะนะ
อยากได้ไหมอยากได้ไหมขออังเปาหน่อยขออังเปาก่อนขออังเปาเอ้ยอะไรเนี่ย
ก็อังเปาหน่อยได้ไหมครับ
อุ้ย เขียนดูอีสิมีหัวใช้ เดี๋ยวนะ เผื่อมีรสนิยมแปลกอีกคนนึง
เฮ้ยรสนิยม
ที่ใจขอเมื่อกี้ เอาอันนี้ไว้แก้เหงานะ แถมให้พิเศษเลย อันนี้ไว้แก้เหงา อันนี้เผื่อรสนิยมแปลกแล้วก็ค่าขนม
ท่านผอท่านให้เจ้าหนี้กับทุกคนเลยเหรอ ไม่แนะนำนะ ข้าไม่แนะนำให้ท่านให้อาวุธกับคนอื่นนะ ท่านลองคิดดู
เอางั้นเอาไว้ ใช้แค่วันนี้นะพอผ่านวันนี้ไปก็จะยึดคืน อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ อันนี้ใครอะ โยชิใช่ไหม แล้วนึงนะ
จากที่
ได้ของที่เหงาไปนะเหมือนว่าแบบ
เกือบรู้เป็นไป
เหงามากๆก็เลย
ดีนะหยุดพูดกัน
ใช้อันนี้แทนได้
กระตุกอะครับ
เอาชอบแบบชอบแบบไหนอะโยชิโยชิชอบแบบไหนอะ ชอบแบบผู้ดีหรือว่าชอบแบบเถื่อน
หรืออะไรครับ ได้เพื่อน เพื่อนก็ได้
เถื่อนใช่ไหม ได้นะ
ในกับยู จะเอาเรื่องอะไร
ถ้าแบบเถื่อนนะ อันนี้ให้ไปแก้เหงา แล้วก็อันนี้
เก็บไงวะเนี่ย
เอาไว้แบบว่า
สีฟ้า
ให้สัตว์เลี้ยงตัวเองนะเอาอันนี้ไปล่อเขาแล้วก็ไปขี่เขา ก็เผื่อรสนิ ยำแตกคนหนึ่งค่าขนม
อ่า ไปขอเทโอซีก็ได้
ระวังนะ ถอยไปถอยถอยถอยไปไหน เรียกเหรอ ใช่ไหม อันนี้ น่าจะหนาว ชอบแบบมีปกติเป็นคนมีรูทติ้งแบบไหนอะ ฮัลโหล อยู่ เป็นคนแบบรสนิยมแบบไหนอะ ไม่ใช่นี้เลย
เอ้ยมีกล่องมีขวดเปล่าเนี่ย
ขออนุญาตรู้ใจ
ไหม ที่เก็บเสียง
เดลต้าเดลต้าประจำ อะไร อะไร อันนี้เอาไว้เผื่อ อยากจะ จับขึง
หืม
อันนี้เอาไว้โหลดนิดหน่อย อ่ะแก้เหงา ค่าขนม มาคนต่อไป พอนะใช่ไหม เรียบร้อย ตอนนี้ค่ะนะใช่ไหม ต้องพิเศษหน่อย เอาไว้เผื่อ เอาไว้ฟาดเด็กไม่ดีเด็กไม่ดีนะเด็กไม่ดี แล้วก็ อันนี้ เอาไว้ขึง เอาไว้ฟาด แก้เหงา ใช้ลนปกป้อง ค่าขนม ขอให้สนุก ต่อไปใครอันนี้ใครเนี่ย
ผมไม่ได้ผมครับ
มันอันนี้หนูก็ไม่ใช่ครับ
ช่วยตอบนะ
ตอนนี้น่าจะ เอาไว้ปลุก ชือกเอาไว้คล้องคอเรา
เฮ้ย เปิดไมค์ก่อน
ชอบคนน่ารักแล้วก็ มีนมใหญ่แล้วก็
โอ้โห โห
อื
นั่นคือ
มันจะมีตรงนึงนะ
ม
สเปคอันนี้คือสเปค
สเปคใช่ไหม
แต่ไม่ต้องสเปคก็ไม่เป็นไรเออ ใช่ไหม
ขออนุญาตประมวลผลนะ เออ ไอเกมมา อ่ะ ก็จะมีตัวเดียวเนาะเลี้ยง อืม ตั้งชื่อเนาะให้เชือกคล้องคอ แล้วก็
ก็
ลนนิดหน่อย
อ่า
ลงโทษด้วยแล้วก็ อืม พี่ชูไหมพี่ชูเผื่อเช็คภาพ ใครต่อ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  อ่าเคนักเรียนเคเนาะปกติเป็นคนแบบไหนเอ่ยชอบเพื่อนแบบไหนนะ
ถ้าสเปคก็ ไม่มีสเปคไม่มีสเปคครับ ได้หมดเลย
อืม งั้นอุ๊ยเดี๋ยวนะ นักเรียนซับเมื่อกี้ได้ค่าขนมไหมอะ
ไม่ได้ครับ
เอาเอา
ไม่งั้นมัน
ใครไม่ได้ค่าขนมนักเรียนฟังกันก่อนนะใครไม่ได้ค่าขนมบ้างอะ โอเค โอ เคไม่น่ามีอะไรมากเรียบร้อยครบทุกคน
อันนี้
อ่ะ แล้วนะ ไอของทั้งหมดที่ให้ไปเนี่ยมันเป็นของที่จำเป็นมากๆของที่ จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้แม้เราจะอยู่ตัวคนเดียว
ความสุขแบบใด
สอบถาม ถามว่า กิจกรรมต่อไปเราต้องไปที่สนามใช่ไหมคะใช่ครับผมไปที่สนามได้เลยแล้วก็ ไอเรื่องของที่ส่งไปให้เนี่ย เอาไว้ใช้เฉพาะวันนี้นะ กับคนที่ตัวเองเล็งไว้หรือว่าคนที่เราชอบอะไรประมาณนี้
หึ
หรือว่าจะใช้กับใครก็ได้นะ ใจ สามารถไปได้เลยไหมสามารถไปที่สนามได้เลยไหมไปได้เลยครับแล้วก็แครอทเนี่ยเอาไว้แก้เหงานักเรียน ก็ใช้